มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับมาดูเรื่องของจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนตัวคุณไพ่ขึ้นเป็นนางราตรีนะครับไพ่ขึ้นคิดมากนะคิดจนทำร้ายตัวเองนะครับคิดจนทำให้ ทำอะไรไม่ได้นะบางทีมันติดเรื่องใจเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะคุณมีความคิดแบบร้อยแปดพันเก้ามีเป้าหมายร้อยแปดพันเก้าก็ทำไม่ได้มันติดที่ใจนะดังนั้นเริ่มต้นที่จะเกิดความสำเร็จเริ่มต้นที่จะเอาชนะทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะอะไรก็ตามเนี่ย จะทำหรือจะไปช่วยเหลือใครก็ตามในปี2568เนี่ยเริ่มต้นจากใจในต้นปีนี้ก่อนปรับใจตัวที่ดีขึ้นนะเอาจุดด้อยให้เป็นจุดแข็งให้ได้นะแล้วก็เสริมในเรื่องของความที่คุณเองเนี่ยถ้าคุณเสริมเรื่องจุดด้อยของตัวคุณได้เนี่ย ทำให้คุณกล้าจะพูดมากขึ้นได้ด้วยนะ ทำให้คุณมีวาสนาปากกล้าหาพูดหาคนได้มากยิ่งขึ้นทำอะไรมันก็สำเร็จได้นะเอาชนะในเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่คุณ จะ มีกำลังวังชาได้ยังไงมีต่อสู้ได้ยังไง ต้องเอาชนะในเรื่องจุดด้อยของตัวคุณให้ได้นั้นจิตใจเป็นสิ่งสำคัญมากในเดือนนี้นะหากคุณมีความกล้ามากขึ้นนะเอาชนะความกลัวได้มากขึ้นคุณก็จะมีกำลังวังชาที่จะ เป็นผู้ชนะ10ทิศนะในเดือนนี้เริ่มต้นแล้วผู้ชนะ10ทิศในทั้งปีได้ด้วยนะคุณต้องเริ่มจากใจตัวคุณนั่นเองนะครับ มาซิว่าอุปสรรคล่ะ อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นอยุติธรรมนะครับ คุณต้องบอกเลยว่าบางสิ่งบางอย่างนะมันอาจจะไม่ได้ดังใจตัวคุณนะอุปสรรคมันมากับเรื่องที่มันมีทั้งเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มีทั้งเรื่องที่คุณยังทำไม่ได้นะมีทั้งเรื่องในสิ่งที่มันเหมือนแบบ ถ้าให้ยกตัวอย่างเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าคุณอยากจะ ทำสิ่งนี้แต่เวลายังไม่พร้อมคนยังไม่พร้อมนะ ไปเหมือนเราไปทำงานแล้วอ้าวเขาเลื่อนนัดเราอะไรแบบเนี้ยคือมันอยุติธรรมคือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหตุทำให้มันทำสิ่งนั้นไม่ได้นั้นมันก็เลยทำให้คุณจิตตกเห็นไหม <laughs> มันก็ย้อนกลับที่จิตใจนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณก็ตามคุณอย่า ละทิ้งเป้าหมายตัวคุณนะอย่าละทิ้งความตั้งใจของตัวคุณต้องสู้ต่อนะครับต้องทำต่อถึงแม้ว่าจะอุปสรรคจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ จุดมุ่งหมายนะสิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่คุณจะช่วยเหลือคนสิ่งที่คุณจะให้เกิดความสำเร็จก็อยู่ที่ว่าคุณมองอย่างไรคุณทำอย่างไรมากกว่านะครับมาดูซิว่า ไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะ บอกอะไรกับคุณ ขอบารมีนะครับครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางปันไพ่สิทธิกิริยะนะครับ ไพ่ขึ้นปีชวดนะครับปีชวดคือการปรับตัวปรับตัวให้เก่งนะอย่างที่บอกว่าไอ้มาคืออุปสรรคมันมาคุณต้องปรับตัวนะไม่ว่าอะไรก็ตามเข้ามาหาตัวคุณถึงแม้ว่าจะไม่ได้คาดคิดคาดหวังไม่คาดคิดคาดฝันนั้นเจออะไรแบบนี้จงทำตัวให้เป็นเหมือนดังน้ำน้ำไปได้ทุกที่นะน้ำอยู่ในสภาวะอยู่ในภาชนะใดเนี่ยก็อยู่ได้นะอยู่ในแก้วก็อยู่ได้นะอยู่ในภาชนะใหญ่ก็อยู่ได้อยู่ในแม่น้ำก็อยู่ได้อยู่ในลำคลองก็อยู่ได้เป็นทั้งน้ำเย็นเป็นทั้งน้ำร้อนอยู่ได้หมดเลยดังนั้นคุณเป็นคนที่อยู่ในได้ทุกสถานที่นะหากคุณปรับตัวเก่งคุณก็จะเอาชนะในทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็น พญานาคคู่นะครับ ในเรื่องของพลังงานของการกระทำของตัวคุณนะในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์การเข้าหาผู้คนนะในเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนก็จะเป็นจุดหลักสำคัญเหมือนกันนะครับยิ่งในปี 2568 เนี่ยนะถ้าหากคุณไปดูในเรื่องของเป้าหมายประจำปีของตัวคุณเนี่ยนะไพ่ขึ้นเป็นวันจันทร์ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ของคนเกิดวันจันทร์นะไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคาเนี่ยคือเป็นการอุปถัมภ์ช่วยเหลือดังนั้นการที่คุณเริ่มที่จะช่วยเหลือคนนะเริ่มที่จะ ไปหาผู้คนนะในเรื่องของคนรอบข้างก็ได้ช่วยในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้เซลล์นี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าพอคุณช่วยแล้วมันเหมือนเป็นบุญคุณน่ะมันเป็นเรื่องของการที่ช่วยมาช่วยกลับนะเขาช่วยเหลือตัวคุณในยามที่คุณลำบากในยามที่คุณทุกข์นะเซลล์นี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆผลบุญนะคุณก็ได้รับการช่วยเหลือตอบคุณจะได้รับในเรื่องของความสำเร็จมากขึ้นนะสิ่งสำคัญเซลล์นี้ก็อย่าหลงลืมกันละกันรวมไปถึงเรื่องของพลังงานทางจิตใจนะครับในเรื่องของ การกระทำของตัวคุณในเรื่องของความสำเร็จที่มาจากแรงผลักดันมาจากความที่คุณต้องกล้าจะคิดกล้าจะทำมากยิ่งขึ้นนะครับ ในช่วงนี้นะครับไพ่จึงขึ้นในเรื่องของพญานาคคู่เนี่ยให้คุณไปไหว้พญานาคนะเพื่อจะให้คุณเกิดความสำเร็จความสมหวังในทุกๆด้านในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักในเดือนมกราคมนี้นะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปิดทองพระพุทธรูปนะการถวายผลไม้นะครับคุณอาจจะไปปิดทองพระพุทธรูปตามวัดวาอารามต่างๆใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับหรือ คุณไปวัดนะที่เกี่ยวกับ มีเกี่ยวกับพญานาคด้วยก็ยิ่งดีนะไปปิดทองนะทั้งพระพุทธรูปทั้งพญานาคเพื่อเสริมบารมีเสริมกำลังทรัพย์ให้ตัวคุณให้มีมากยิ่งขึ้นและนี่ซื้อ ผลไม้รากไม้นะซื้อผลไม้มาถวายพญานาคก็ได้นะเพื่อจะให้สร้างความอุดมสมบูรณ์นะสร้างความสำเร็จนะสร้างความสมหวังให้เกิดขึ้นกับตัวคุณในเดือนมกราคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมวาสนาตัวคุณดูซิว่าเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลข3นะครับ ไพ่ขึ้นเลข5นะครับนั้นคุณมีเลข3แล้วก็เลข5เนี่ยเป็นการเสริมในเรื่องของ การสื่อสารนะเสริมในเรื่องของความสำเร็จนะมีความกล้าเลข5นะเป็นความกล้านะเรื่องของความสำเร็จนะเลข3คือการต่อสู้การลุยนะไม่ว่าคุณจะพูดกับใครเจอใครก็ตามนะคุณกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำมากขึ้นนะสำเร็จมากขึ้นไม่เกรงกลัวนะแล้วก็ทำให้คุณ พูดอะไรก็ใครก็เชื่อพูดอะไรใครก็รักมากยิ่งขึ้นนั้นให้คุณนำเลข3เลข5นะครับทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมดวงของตัวคุณในเดือนมกราคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขลังนะครับขึ้นไปในเรื่องของพระพิฆเนศนะครับในเรื่องของสิ่งที่คุณเองต้องตั้งเป้าตัวเองให้ดีนะในเรื่องของความรักเนี่ยหากคุณอยากจะมีความรักดีๆอยากจะมีความรักที่ประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นคุณต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าคุณอยากจะมีความรักแบบไหนความรักแบบไหนถึงจะเหมาะสมคุณที่สุดและตัวตนของตัวคุณกับความรักแบบไหนที่คุณมีความสุขไปได้ทั้งชีวิตมีความสุขไปได้ทั้งในเรื่องของการพบเจอความรักแล้วมันสามารถจะมองเขารู้จักเขาแล้วก็อยู่กับเขาได้ไปนานๆนะทุกๆอย่างมันก็เป็นเหมือนโลกทั้งใบมันมีแต่ความสุขอะคุณต้องเลือกแบบนั้นนะไม่ใช่ว่าเลือกว่ามันต้องมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาไม่เข้าใจกันมันมีแต่ความทุกข์สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเลือกหัวใจตัวเองนะครับดูซิว่า ไพ่สิทธิกิริยะว่าอย่างไรบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางบรรไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานนะครับของปีขานนะไพ่ปีขานเนี่ยขึ้นเป็นพลังงานของความกล้านะความเก่งนะการต่อสู้นะครับในเรื่องของความเก่งความกล้าเนี่ยมันเป็นเรื่องการกล้าที่จะเอาชนะใจตัวเองนะกล้าที่จะเปิดใจ พบรักใหม่ๆนะครูบาอาจารย์จึงแนะนำนะให้คุณเนี่ยเปิดโอกาสเปิดใจตัวเองให้ได้นะในสิ่งที่คุณได้พบได้เจอความรักใหม่ๆสิ่งที่คุณได้พบได้เจอคนใหม่ๆที่เข้ามาก็เปิดใจให้เต็มที่อย่าไปกลัวอย่าไปเกรงจนเกินไปนะครับต่อมาไพ่ขึ้นปีระกานะครับไพ่ขึ้น ความกล้าเหมือนกันนะโอ้ไพ่ขึ้นแต่ความกล้านะเป็นทั้งเสือเป็นทั้งไก่นะ <laughs> คือไก่นี่ก็คือปีระกาหมายถึงเรื่องการดูแลตัวเองด้วยนะการที่คุณดูแลเสื้อผ้าหน้าผมของตัวคุณนะให้มีความแบบมีสไตล์นะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะไม่ต้องเป็นต้อง สวยหล่อแบบไหนแบบที่คุณเป็นนี่แหละนะให้คนที่รักคุณเนี่ยรักในสิ่งที่คุณเป็นดีกว่านะครับถ้าแนะนำในช่วงนี้นะครับก็ให้คุณเนี่ยไปมูนะเกี่ยวกับพระพิฆเนศนะเราไปไหว้พระพิฆเนศเพื่อให้ท่าน อวยพรนะเพื่อให้ท่านส่งพลังงานให้คุณสำเร็จในความรักนะสมหวังในความรักรวมไปถึงไหว้หนึ่งอย่างก็คือพระพรหมนะครับเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มีโอกาสได้รับความรักขึ้นเป็นพระพรหมเลยนั้นคุณสามารถไหว้ทั้งพระพรหมแล้วก็ พระพิฆเนศได้นะครับ ดังนั้นคุณสามารถที่จะไปขอพรนะครับพระพิฆเนศนะที่ห้วยขวางได้นะครับไปขอพรกับท่านนะเราไปจุดธูปขอพรนะมีพวงมาลัยไปก็ได้นะครับแล้วก็ไปบอกท่านนะอยากได้ความรักแบบนั้นอยากได้ความรักแบบนี้อยากได้คนดีๆเข้ามานะเราไปพูดธรรมดาเลยก็ได้นะจริงๆแล้วเทพเทวาท่านสื่อทางจิตทางใจกับตัวคุณอยู่แล้วนะครับนั้นคุณสามารถขอพรกับท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงในการฟังธรรมเสริมสติปัญญานะครับแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะการถวาย ปัจจัยค่าน้ำกับวัดวาอารามหรือถวายน้ำปานะนะให้กับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเพื่อจะหนุนนำนะครับในเรื่องความรักของตัวคุณเนี่ยให้มีความสมหวังมากขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องความรักคนโสดเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข5นะครับ ไพ่ขึ้นเลข4เสริมในเรื่องของวาจานะเสริมในเรื่องของคำพูดการเข้าหาคนเนี่ยตรงกับวาสนาพอดีเป๊ะเลยนะ ในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยไปเข้าหาไปพบเจอใครก็ตามคนที่เข้ามาในวงช่วงนี้นะครับให้คุณมีทั้งเลข5แล้วก็เลข4นะครับ จะเป็นการเสริมให้มีความรักที่ดียิ่งขึ้นดึงดูดความรักที่ดีเข้าหาคุณกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกมากขึ้นเมื่อคุณมีเลข2เลขนี้เอาไว้ใกล้คุณนะทำไวเปอร์ก็ได้จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ย ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ในเรื่องของไพ่เตือนนะครับดูซิว่าไพ่ขลังว่าอย่างไรไพ่ขลังไพ่ขึ้นเติมแต่งนะครับในเรื่องของไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่ ตัวคุณเองเนี่ยต้อง สร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับอะไรที่มันเป็นความทุกข์นะไพ่ให้เติมแต่งคือเราเติมแต่งความสุขเข้าหาตัวเองเยอะๆนะครับอย่าไปคิดแต่ทางลบอย่างเดียวนะอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปสร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นดีกว่าจะได้สร้างสรรค์พลังงานดีๆมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะมีความสุขในการ ทำอะไรก็ตามให้มันไม่มีแต่ความทุกข์ใจไม่มีความมีแต่ความไม่สบายใจอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่คุณต้องมีให้เกิดขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของไพ่ สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณนะขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุนะครับพลังงานพระวิษณุเนี่ยหมายถึงเรื่องของ การที่คุณจะคิดจะทำอะไรก็ตามเนี่ยอยากที่จะให้ความรักมันดีขึ้นนะความมั่นคงที่ใจเนี่ยเป็นจุดหลักสำคัญมากๆในการที่คุณต้อง เฝ้ามองนะในเรื่องสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็มานำพัฒนาให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นนะการที่คุณสร้างความเข้มแข็งมันก็มาจากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะงั้นคุณผ่านอะไรมาคุณก็จะเข้มแข็งเรื่องนั้นๆในเรื่องของรักคุณก็จะเข้มแข็งได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมา ไพ่ขึ้นในเรื่องของพระหลักเมืองนะครับคุณสามารถจะไปไหว้พระหลักเมืองได้นะไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามหรืออยู่กรุงเทพก็ไหว้ ศาลหลักเมืองได้นะครับให้ท่านนะไปขอพรให้พระหลักเมืองเนี่ยคอยหนุนนำนะครับให้คุณสมปรารถนามีความรักดีๆเป็นเหนือมีคนเป็นหลักใจนะเป็นหลักชัยให้คุณนะไปอยู่ด้วยกันทั้งชีวิตเจอคู่แท้เจอรักแท้ได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยให้แนะนำนะให้คุณไปไหว้พระหลักเมืองเสริมความรักนะครับ มาดูซิว่า ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสวดมนต์นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นการทำบุญบ้านนะ ในเรื่องของการที่คุณเองนะมีการทำบุญบ้านนะหรือการสวดมนต์นะการที่คุณ ปรับ หรือปัดกวาดเช็ดถูในเรื่องของหิ้งพระที่บ้านเนี่ยมีการสวดมนต์มีการทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วมีการทำบุญบ้านเนี่ยเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักเสริมดวงในเรื่องของชีวิตของตัวคุณให้มีพลังงานไหลเวียนที่ดีปรารถนาสิ่งไหนมันก็สมปรารถนาได้ด้วยนะในเรื่องความรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่ ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับเจ้าชะตานะครับ ไพ่ขึ้นงัดข้อนะครับเนี่ยอย่าไปงัดข้อเขาเลยนะอย่าไปเอาชนะเขาเลยนะอย่าไปบังคับกฎเกณฑ์เขาเลยนะมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงนะไพ่ขึ้นงัดข้อคือก็อยากที่จะไปตาต่อตาฟันต่อฟันอย่างเดียวนะคือในเรื่องของความรักก็บางสิ่งบางอย่างก็ต้องเข้าใจตัวเองเยอะๆอย่างที่ไพ่บอกมาว่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะกดดันตัวเองคิดมากเกินไปมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้เอามาดูซิฝั่งของคนที่คุยด้วยนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นพรหมลิขิตโอ้แต่เขามองคุณเป็นพรหมลิขิตเลยนะ ก็ถือว่าดีถือว่าไม่ได้แย่เลยนะในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยในสิ่งที่คุณเองต้อง มองให้เห็นนะถึงความต้องการเขาและเขาเองก็จะมองเห็นถึงความต้องการคุณมันทำให้ใจมันตรงกันมากยิ่งขึ้นนะครับอย่าไปบังคับว่าเขาต้องเป็นยังไงแต่ดูว่าเขาเป็นอย่างไรแล้วคุณจะ เข้าหาเขายังไงและเขาจะเข้าหาคุณแบบไหนมากกว่านะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นเป็นพระฤาษีนารอดนะครับในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพลังงานของการเรียนรู้สิ่งที่ผ่านๆมาทำให้คุณเข้มแข็งและแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับแนะนำให้คุณอาจจะต้องไปไหว้ พระฤาษีนารอดนะครับหรือบนฤาษีทั้ง108ตนก็ได้นะครับทำให้คุณเนี่ย สมหวังในความรักมากขึ้นมีความรักชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ พระกสิทธิขันธ์โพธิสัตว์นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานที่คุณเองต้องเริ่มรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะการที่คุณได้รับพลังงานดีๆพลังงานแห่งความสำเร็จในความรักนะครับคุณก็สามารถจะ สำเร็จได้ดีได้นะอยู่ที่ว่าใจตัวคุณต้องกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะ เปิดโอกาสเปิดความรักเปิดใจให้กับคนที่คุณอยากจะให้เกิดความชัดเจนคุณต้องชัดเจนกับเขาก่อนนะครับมาดูซิไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของล้างห้องน้ำวัดนะครับแล้วก็ทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวรนะจุดสำคัญเลยนะการที่คุณทำบุญไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะการให้ทานการรักษาศีลนะการพัฒนาจิตใจการสวดมนต์การนั่งสมาธิหรือการล้างห้องน้ำวัดทำสิ่งเหล่านี้จะเป็นผลบุญนะที่จะหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณดีขึ้นนะจากการที่คุณทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้กับตัวเองนะครับและบุญเหล่านี้ทำให้คุณไม่มีอุปสรรคขวากหนามในเรื่องของความรักนะครับความรักก็จะสมปรารถนามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่ขลังจะเตือนอะไรกับเจ้าชะตาบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นฟื้นฟูนะครับในเรื่องของความกังวลใจในเรื่องของความไม่สบายใจหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณนะในเรื่องของความรักบางอย่างเป็นความกดดันที่เกิดขึ้นนะเป็นความกังวลของตัวคุณที่คุณเอง อาจจะหาทาง ไม่ค่อยได้มากนักแต่ก็ต้องหาทางนะไพ่ขึ้นในเรื่องการฟื้นฟูคือต้องเริ่มที่จะเข้าใจตัวเองให้มากๆแล้วก็สร้างพลังบวกให้เกิดขึ้นในจิตใจตัวเองเยอะๆนะเพื่อจะฟื้นฟูกำลังใจแล้วจะได้มีพลังบวกเข้าหาคนรักนะแล้วก็เข้าใจเขาให้มากยิ่งขึ้นอย่าจะมองแต่จุดของตัวคุณอย่างเดียวต้องมองจุดของคู่คุณด้วยว่าเขารู้สึกอย่างไรเขาเป็นอย่างไรเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับอ่ะไพ่ขลังจะเตือนอะไรกับคู่ของคุณนะดูซิไพ่ขึ้นถูกใจนะจริงๆเขาก็ไม่ได้อะไรเยอะด้วยซ้ำไปเขาเปลี่ยนแปลงได้นะเขา ไม่ได้แบบว่าจะกิจการขนาดนั้นบางสิ่งบางอย่างมันคุยกันได้บางทีคุณอาจจะกลัวเกินไปก็ได้ด้วยความเป็นคนเกิดวันจันทร์คิดเยอะเกินคิดในหัวเป็นร้อยแต่พูด2คำอะไรเงี้ย คือบางสิ่งบางอย่างอย่าไปคิดเยอะจนเกินไปมีอะไรก็พูดกันตรงๆนะ มีอะไรก็พูดกันตรงๆเนี่ยดีที่สุดนะแล้วเขาก็จะพยายามเข้าใจตัวคุณแล้วก็ทำในสิ่งที่มันถูกใจด้วยกันทั้งคู่แล้วก็มันจะได้พัฒนาต่อไปต่อในความสัมพันธ์ในความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณนะขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นพระสุวสวัตตีนะครับในเรื่องของการ เรียนรู้นะในเรื่องของความรู้สึกของซึ่งกันและกันนะเรียนรู้สิ่งที่เป็นความชอบเป็นความไม่ชอบนะครูบาอาจารย์จะชี้แนะนะครับในเรื่องของสิ่งที่คุณจะปรับนะความเข้าใจในเรื่องของความรักคู่ของคุณแบบไหนและเข้ากันได้อย่างไรนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระสยามเทวาธิราชนะครับในเรื่องของความใส่ใจในเรื่องของความเป็นตัวตนนะความเป็น สิ่งที่มันไม่ต้องไปบังคับว่าเฮ้ยตัวตนต้องเปลี่ยนนะคุณต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นคุณต้องเปลี่ยนอย่างนี้คุณเป็นในสิ่งที่คุณเป็นเขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็นนะและเราทั้งคู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรกันเลยแต่เป็นการเข้าใจกันมากกว่าถึงตัวตนถึงข้อดีถึงข้อเสียและจะอยู่ร่วมกันอย่างไรมากกว่าให้ความรักมันยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าแล้วไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงความรักในการทำบุญนะครับคนยากไร้นะครับแล้วกินเจมังสวิรัตินะครับเพื่อจะเสริมดวงให้ความรักของคุณเนี่ย สมปรารถนามากขึ้นนะการที่คุณทำบุญกับคนยากไร้นะคนที่เขายากลำบากนะทำให้คุณเสริมเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณเติมเต็มเรื่องความรักให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงการกินเจเนี่ยทำให้คุณมีพลังงานทางจิตใจมีความใสสะอาดมากขึ้นนะแล้วก็ เหมือนคล้ายๆกับมีเทพเทวานะมาปกปักรักษามาอวยพรให้คุณเนี่ยสมปรารถนาในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมดวงความรักคนมีคู่นะครับจะเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข7ไพ่ขึ้นเลข2นะครับเลข2พลังงานของคนเกิดวันจันทร์พอดีเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคุณมีเลข7แล้วก็เลข2เนี่ยเสริมในเรื่องของความรักให้คุณกำจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาและมีความเข้มแข็งทางจิตใจมากยิ่งขึ้นนะครับคุณสามารถทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ด้วยเช่นกันเป็นการเสริมความรักของคุณของคนมีคู่ในเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ